สวัสดีจ้า ไม่ค่อยได้ทำคลิปจ้ะช่วงนี้อยู่เมืองไทยจ้ะ อยู่เมืองไทย จ้างเขาทำบ้านให้นั่นน่ะโตออกมานิดนึงนะ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องบ้านให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ 15,000จ้ะทั้งค่าจ้างค่า เขาเรียกอะไรค่าของค่าแรงรวมกันแล้ว15,000จ้ะ <laughs> แพงไหม <laughs> เขาเพิ่งมาทำให้วันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกเขาจะมาแต่เมื่อวานแล้วเนาะฝนตกเลยเขามาทำวันนี้วันนี้ก็ตกเหมือนกันจะหมดวันแต่ว่าตกไม่แรงอะเนาะ บ้านใครก็อยากมีเนาะจ้ะเนาะเล่าเรื่องบ้านให้ฟังจ้ะเคยมีบ้านแล้วจ้ะอยู่พัทยา มีปัญหาหลายจะไม่มีคนดูแลเนาะ บ้านนี่มีปัญหาหลายถ้าเราซื้อผิดเนาะจ้ะเนาะ เราซื้อเรา สร้างผิดนะเนาะ มันก็ จะยากสักหน่อยเนาะ ใครก็อยากมีกันจ้ะบ้านเนาะใครก็อยากมีกันทุกคนจ้ะ ก็ มีคนเมียฝรั่งเขาว่าเนาะ เขาว่าว่า เมียฝรั่ง บ้านก็ไม่มีอยู่ว่ะเขานินทากันเนาะ นินทากันทั้งโซเชียลจ้ะทั้งที่ไม่รู้จักกันนะเนาะ บ้านเขาก็คือ แต่ละคนก็มีเหตุผลคนละอย่างเนาะที่ไม่อยากทำบ้านเนาะจ้ะเนาะไม่อยากซื้อบ้านอย่างฉันนี่ ฉันเคยซื้อที่พัทยาแล้วปัญหาหลายจ้ะ ปัญหาหลายก็คือ แมวหมาหลายเนาะ น้ำท่วมหลังคารั่ว ไม่มีคนเฝ้า เนาะ ซื้อต่อเขานะคนขายเขาก็บอกเรามันดีตรงนั้นตรงนี้แต่เราอยู่จริงๆมันก็ไม่ดีอะเนาะ ก็ขายทิ้งจ้ะเพราะว่าเราซ่อมหมดหลายมากเลยแบบ หลังคาก็เก่ามันพังเราก็ต้องทำใหม่ล่างอะไรประตูรั่วอะไรเราก็ทำใหม่เบิดเนาะ ที่นี่ ขาดทุนนู่นน่ะจ้ะขายก็ขาดทุนไปเลยจ้ะ <laughs> ไม่เคยได้กำไรหรอก เนาะ แทนที่จะมาขายบ้านไปซื้อบ้านแล้วขายได้กำไรมันไม่ได้กำไรเนาะมันขาดทุนเลยเนาะ ก็เลยขาย แล้วก็มาซื้อที่ดินจ้ะที่ดินก็นี่เนาะ จ้ะ ใครก็อยากมีกันทุกคนแหละจ้ะบ้านเนาะแต่เขาก็มีเหตุผลกันคนละอย่างเนาะ บางคนก็คิดโอ้ย ยังไม่สร้างดอกไม่มีคนเฝ้ายังไม่สร้างดอกยังไม่กลับไปอยู่รอเกษียณก่อนเนาะรอ กลับไปอยู่บ้าน รอกลับไปอยู่เมืองไทยค่อยสร้างบางคนก็ ตัวคนเดียว ไปสร้างทิ้งไว้ใครจะดูให้เนาะ บางคนก็ ไม่มีเงินมันก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะไม่เหมือนกันนั่นแหละจ้ะ อย่างฉันนี่ฉันไม่สร้างเพราะว่าที่ซื้อเอาไว้มันก็มีปัญหาหลายอยู่แล้วเนาะ ที่นี่มาลูกมาอยู่ไทยลูกกลับมาอยู่ไทยเนาะ ลูกก็ต้องเช่าห้องอยู่เนาะ ช่วงโควิดไม่มีงานทำจ้ะก็เลยมาสร้างหลังนี้จ้ะ รวมทั้งค่าช่างค่าสร้างนี่ก็ 300,000 กว่าอยู่จ้ะตอนแรกบอกกันว่าคุยกันไว้นะว่า 300,000 ช่างเนาะ ว่า 300,000 ทั้งค่าทำทั้งค่าอะไรทุกอย่างเนาะ เสร็จแล้วเขาก็เลยว่า อยากได้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเนาะก็เพิ่มเงินเอาเองจ้ะ <laughs> ซื้อปูนซื้ออะไรเพิ่มจ้ะถ้าเราอยากได้ดีๆถ้าช่างบอก เอาถ้าบอกช่างว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้บางทีเงินเราน้อยอะเนาะ จ้ะสร้างพอได้อยู่แบบว่าช่วงโควิดเนี่ยไม่ต้องไปเช่าบ้านเนาะหาเงินยากจ้ะ เช่าได้2 ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดหนักอะจ้ะสร้างเนาะ จ้ะนู้นตรงนั้นก็ต้นกระสังจ้ะนะทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นเดี๋ยวกระสังหล่นใส่หัว เขาก็เลยทำเป็นที่ไว้ดอกไม้แต่ว่าไว้ไม่ได้เหมือนกันจ้ะดอกไอ้ต้นกระบองเพชรเนาะกระบองเพชรโดนน้ำมากไม่ได้จ้ะ โดนน้ำหลายไม่ได้เนาะ ก็เลย ไม่วางดอกไม้ <laughs> โต๊ะนั่นก็ เอามาจาก บ้านเก่าพัทยาเลยจ้ะ น้องสาวเอามาไว้บ้านน้องสาวที่นี่เมื่อวานก่อนนี่เขาขนมาให้เขาบอกไม่มีคนนั่ง <laughs> ของเก่าจากพัทยาเนาะ นั่นแหละจ้ะแต่ละคนก็มีเหตุผลอะไรไปคนละอย่างเนาะไม่มีบ้านเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากสร้างกันเนาะใครๆก็อยากมีบ้านจ้ะ เนาะ จ้ะ เดี๋ยวสร้างเสร็จจะพามาดูอีกรอบจ้ะตรงนั้นว่าจะเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะมา ฟังมาคุยกันเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า